โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นะครับก็สำหรับใครที่ยังอยากมียอดผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หน้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า LIKE-KM นะครับก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE สุดนะครับก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วตามเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่จะไม่มีสมาชิกนะครับก็ให้ทุกคนสามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับจะมีพวกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับแล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาเว็บไซต์นะฮะสั่งซื้อก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนไปดูคำว่า หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็คลิกหมวดหมู่นะครับแล้วก็เลือกบริการที่ต้องการใช้บริการนะครับจะมีพวก Face YouTube TikTok IG นะครับก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ จะเลือกเป็น TikTok บริการแนะนำของ LIKE-KM แล้วกันนะครับตรงนี้ ก็บริการอีกรอบก็จะเป็น ผู้ติดตามตัวบนสุดเลยนะครับคุณภาพดีนะก็เลือกได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์นะก็ให้ทุกคนมาที่หน้า TikTok ที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมจะเลือกเป็น TikTok นี้นะครับก็ตอนนี้มีประมาณ351ผู้ติดตามนะครับก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยนะครับ ก็เอามาวางส่วนของลิงก์นะนี่นะครับแล้วก็เลือกไปมาให้การปั๊มนะ ผมจะเทสสัก 20-30 ผู้ติดตามละกันนะครับ20บริการ20ผู้ติดตามนะก็ราคาค่าบริการแค่6 บาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วครับรหัส13359นะครับวิธีเช็คสถานะก็ควรที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เช็ครหัสตรงนี้รอบนึงครับ13359นี่นะครับสถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับก็ทุกคนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับตอนนี้ก็ผมก็315นะครับผู้ติดตามนะส่วนของเครดิตนะครับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับตรงนี้เราเลือกช่องทาง ที่ต้องการเติมเงินนะครับตรงนี้นะก็จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ซองบอล Wallet นะใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ส่วนของการติดต่อมีนะครับก็สามารถติดต่อมีผ่านทาง LINE นะครับก็ ID LINE @LIKE-KM นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะ ก็ในส่วนของตรวจช่วยเหลือนะครับก็สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ส่วนของบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถเช็คดูได้ที่นี่นะครับจะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ ยังไม่ขึ้นครับ แล้วยังไม่ขึ้นแต่ผมจะตัดมาตอนที่ยอดผู้ติดตามมันขึ้นเลยนะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะครับ ก็ผู้ติดตามที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ก็ปั๊มไป 20 ผู้ติดตามนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น 371 ผู้ติดตามเรียบร้อยนะ ก็ไวมากนะครับ 2-3 นาทีเท่านั้นนะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นะครับ ผ่านเว็บไซต์ของ LIKE-KM นะครับ เว็บไซต์ของ LIKE-KM นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไซต์ของ LIKE-KM แล้วไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ใคร โอเคผมก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะครับ ก็ผู้ติดตามที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนแรกก็มีประมาณ 351 ผู้ติดตามครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 371 ผู้ติดตามแล้วนะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok แบบง่ายๆราคาถูกๆนะครับ ก็ ค้นหาคำว่า LIKE-KM ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ